ากเอาแบรนด์แฟรนไชส์จากต่างประเทศมาเปิดธุรกิจที่ประเทศไทย ใครที่สนใจอยากให้ดูคลิปนี้ไว้เลย เพราะว่าวันนี้เราจะมาเจอกับพี่ธามหลายคนที่เคยดูช่อง Torpenguin ก็น่าจะพอรู้จักพี่ธามพี่ธามมีทำร้านอาหารไทยที่ไทย มีทำร้านผัดไทยที่อัมสเตอร์ดัมจนขยายกลายเป็นเชนใหญ่ วันนี้พี่ธามตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์แบรนด์ไก่ทอดเกาหลีที่เป็นอันดับต้นๆนะเขาบอกว่ามีอยู่ 800 สาขายอดขายหมื่นกว่าล้านบาทต่อปี เอามาเปิดแบรนด์ที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก วันนี้จะพาไปคุยกับพี่ธามกันว่าทำไมเขาถึงเอาแบรนด์นี้มาเปิด และในการที่เราจะเอาแบรนด์แฟรนไชส์ต่างประเทศมาเปิดที่ประเทศไทย เราต้องคำนึงเรื่องอะไรกันบ้าง ที่ผ่านมาผมจะเห็นแต่พี่ธามอ่ะเปิดร้านเอง ทีนี้วันนี้เราเห็นพี่ธามซื้อแบรนด์จากเกาหลีมาเปิด puradak ทำไมถึงต้องเป็น puradak แล้วอยากรู้ว่าถ้าเกิดระหว่างเราเปิดร้านเองกับซื้อแฟรนไชส์ต่างประเทศมาเราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง
อ่า ไก่ทอด puradak เอาจริงๆก็เป็นสิ่งที่ตัวเองถามตัวเองนะตอนที่จะไปทำตอนที่จะไปซื้อเพราะว่าไม่ใช่ว่าการแข่งขันไก่ทอดนี่มันรุนแรงที่บ้านเรามันไม่ใช่ Red Ocean ธรรมดามันแบบ Bloody Red Ocean เพราะมีทุกมุม และยังมี local chicken อย่างพวกไก่ทอดหาดใหญ่ไก่ย่าง5ดาวไก่ทอดอะไรทั้งหลายตัวหลายแบบมากแล้วก็มีของเกาหลีเยอะมากมายมันก็เลยทำให้พี่ถามตัวเองเสมอว่าเอ๊ะถ้าเราเอาตัวนี้มาเนี่ยก่อนที่เราจะซื้อเขาเนี่ยมันมีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นพี่ก็ค้นพบวิธีการทำคนที่ทำร้านอาหารในเวลาเรากินแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะบอกเสาะสายหวังหาว่ามันทำยังไงระหว่างนั้นก็สอดส่องดูอุปกรณ์เขาว่าเขาใช้อะไรทำตัวเขามันเป็น open kitchen ใช่ไหมเราก็จะมองเห็นอ๋อใช้นี่ทำอ๋อเขาใช้นี่ทำแล้วไปสะดุดตาที่เครื่องมือตัวหนึ่งที่ไม่ใช่แบบหายากหรอกหาง่ายนะมีอยู่ทั่วไปก็เลยบอกแสดงว่าเขามีวิธีการทำอาหาร cooking technique เขาต่างจากคนอื่นเลยทำให้สินค้าเขาเนี่ยออกมาไม่เหมือนคนอื่นพอไปกินปั๊บเนี่ยก็เลยรู้เลยว่าเนาะมันไม่เลี่ยนเลยอ่ะแล้วนอกจากซอสของมันที่มีให้ถึงแบบ5รสชาติแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมีความต่างกันหมดแล้วก็ไม่เหมือนกันกับซอสที่ขายในบ้านเราในเมืองไทยพี่ก็เลยบอกอ่ะโอเคอันที่1 cooking technique ละ2ตัวรสชาติที่สู้ได้แน่นอนนะฮะก็เลยได้ข้อตกลงว่าอ่ะโอเคแบรนด์นี้มีสิทธิ์ทำได้นะฮะหลังจากนั้นนะก็ make inquiry ก็ไปเจอเขา
หมายถึงพี่ธามไม่ได้รู้จักเขาเลย
ไม่ครับไม่รู้จักเลยหนึ่งในหุ้นส่วนเรานี่ไปทานแล้วชอบแล้วก็อยากให้พี่ไปกินพี่ก็บินจากอัมสเตอร์ดัมเลยโดยตรงไปที่เกาหลีก็ไปชิมพี่ไปกินไปดูแล้วไปเห็นสังเกต observe วิธีการทำในครัวแบบผ่านๆก็ดูครบทุกอย่างก็โอเคมีโอกาสทำก็เลยตกลงนัดเจอเขา
ซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์เรียกว่าอันดับต้นๆของเกาหลีป่ะครับ
จริงๆมันมีหลายคนเคลมนะเนาะทุกคนก็อยากเป็น number one หมดแต่จริงๆว่ามันเคลมกันได้แหละแต่ทีนี้ถ้าจะดูจำนวนด้วยจำนวนสาขาเขามีตั้ง800ที่พี่ก็คิดว่าถ้ามีได้ขนาดนั้นในระยะเวลา12ปีเนี่ยก็คงไม่ธรรมดานะมันก็คงต้องมีอะไรแหละไม่งั้นมันคงไม่มีคนซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดขายซึ่งหลังจากที่เราแสดงความสนใจแล้วก็พบปะเจอเขาเขาก็จะพาเราดูอีกระดับหนึ่งละอีก step หนึ่งซึ่ง
ซึ่งโปรไฟล์เราก็ต้องผ่านก่อนเพราะคงไม่ได้มีแต่พี่ธามคนเดียวที่สนใจ
ใช่ ใช่เขาเช็ค LinkedIn พี่เลยฮะพอเรา make inquiry เราแนะนำตัวว่าเราคือใครนะครับเขาก็ทางฝั่งพี่เองพี่ก็เตรียม presentation นะว่าตัวเราเป็นใครนะฮะแล้วก็ระหว่างที่เขารับนัดเราเขาก็เช็คเราเหมือนกันหลังจากที่เขาตอบรับปั๊บแล้วก็พี่ก็ไปเยี่ยมเขาแล้วก็ present ว่าเราเป็นใครไทม์คือใครมีประสบการณ์อย่างไรซึ่งสิ่งหนึ่งที่เขาดูก็คือว่าเขาคงไม่กล้าขายสุ่มสี่สุ่มห้าให้เราเขาก็บอกเราตรงๆนะว่า เขาก็เลือก partner ที่ไม่ได้มีแค่เงินนะฮะเป็นตัวหลักเงินแน่นอนเงินมันขับเคลื่อนได้นะฮะในการขยายสาขาและเติบโตธุรกิจแต่ว่าการทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยคนทำก็ต้องไม่ได้ชอบอย่างเดียวต้องมีประสบการณ์อันนั้นข้อพิจารณานั้นก็ผ่านว่าเราทำมาพี่ก็ทำมาพอสมควรแล้วแล้วก็เคยทำกับแบรนด์ดังๆระดับโลกมาหลายตัวก็ถือว่าเรามีคุณสมบัติเข้าข่ายทีนี้ต่อมาเขาก็จะเล่าเรื่องของเขาให้เราฟังแล้วเขาฟังเรื่องเราแล้วเขาก็จะเล่าเรื่องฝั่งเขาให้เราฟังจริงๆเราก็ต้องตั้งใจฟังว่าเขาโตแบบไหนเขายอดขายเขาเป็นอย่างไรเราก็ต้องดูตัวเลขว่าเขาบอกเขาขายเติบโตขึ้น 10% หรือ 20% เป็นกี่ล้านกี่เหรียญเขาโตไปที่ทางไหนเขาก็เริ่มออกไปนอกประเทศออกไปฮ่องกงตอนนี้เปิด3สาขาละและเดือนหน้าเนี่ยก็คือเดือนมิถุนาก็จะเปิดที่ US นะฮะแล้วก็เขาเพิ่ง sign contract MOU ไปกับฟิลิปปินส์
เราซื้อเป็นเหมือน master franchise
เราเป็น Master Franchise ของ Thailand เลย
ก็คือหลังจากนี้ไม่ว่าเราจะขยายด้วยตัวเองหรือขายแฟรนไชส์ก็เราจะมีสิทธิ์
sub franchise เราก็ทำได้เช่นกันนะฮะหลังจากนั้นพอเขา present เสร็จปั๊บอ่ะเขาก็จะพาเราเยี่ยมชมละยังไม่ถึงในครัว 100% นะแต่พาเข้าไปชมส่วนหนึ่งพี่ก็เห็นละพอได้เข้าไปดูเองด้วยตัวเองก็เห็นหมดแล้วว่ามันอ๋อโอเคก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองว่าทำได้
ซึ่งเขาจะต้องมีการเซ็น NDA
NDA ว่าเราจะไม่ไปก็คือ disclose ทุกอย่างปกปิดเนี่ยให้เป็นความลับแต่โดยมารยาทเราก็รู้นะว่าเวลาเราไปเยี่ยมชมกิจการคนอื่นเราก็จะไม่ได้ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมันก็จะเร็วเกินไปนะฮะก็ขั้นตอนนั้นก็จบละหลังจากนั้นเราก็มาประชุมกันภายในแล้วว่าอ่ะเราจะทำอย่างไรต่อไป next move ละภายใน1เดือนเราเชิญเข้ามาที่เมืองไทยแล้วเพื่อจะ showcase ของเราหลังจากนั้นพอเรียบเสร็จแล้วปั๊บเราก็มองหาที่ละมองหาที่แรกว่าเอ๊ะจะเป็นที่ไหนดีนะฮะที่ไหนดีที่เราจะต้องเปิดตัวครั้งแรกให้คนเห็นได้เยอะให้คนผ่านไปผ่านมาเห็นเรานะซึ่งมันก็จะเป็นการช่วยทางอ้อมในการโฆษณาก็พอเราได้ที่ก็
บรรทัดทอง
บรรทัดทองเราก็ปักหลักบรรทัดทอง
ทีนี้สำหรับใครที่เขาสนใจว่าเขาไปเจอแบรนด์ในต่างประเทศแล้วเขาคิดว่าฉันอยากจะเอามาขายเรื่องแรกมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องรู้และการทำร้านเองกับการไปซื้อแฟรนไชส์คนอื่นมาต่างกันยังไง
สองเรื่องนะพี่มองว่าถ้าเราสนใจแบรนด์อื่นที่ดังๆเราต้องถามตัวเองก่อนว่าใครจะทำเป็นตัวเราไหมต้องพิจารณาคุณสมบัตินะว่าตัวเรานี่มีคุณสมบัติครบถ้วนไหมเหมือนกับเราจะไปทำร้านอาหารของเราเองนี่แหละนะถึงแม้ว่าเราจะซื้อแฟรนไชส์มาเนี่ยเราจะได้ระบบได้วิธีการทำจากเขามาแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยการประกอบการธุรกิจการบริหารธุรกิจมันเป็นเรื่องที่ต้องทำทุกวันแต่นี้ก็ต้องเป็นเรื่องของความสามารถในการบริหารธุรกิจละเราคงจะต้องถามตัวเองว่าเราพร้อมไหมแล้วก็เรามีทีมงานไหมเรามีคนที่จะช่วยทำไหมมีเงินไหมนะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายครั้งแรกเพราะเราต้องไปเยี่ยมไปชมไปดูใช่ไหมครับแล้วก็ต้องติดต่อเข้าไปว่าเขาจะโอเคกับเราไหมเพราะบางทีเราอยากได้เขาบางทีเขาอาจจะไม่อยากได้เราหรือเขาไม่พร้อมเพราะเขาดูคุณสมบัติเราแล้วเราไม่ผ่านก็เรื่องที่2ก็คือถ้าเราทำเองนะฮะไอ้ตัวแรกเนี่ยเราซื้อเข้ามาเนี่ยแน่นอนเราได้
ครับ
branding
ครับ
เราได้ทุกอย่างที่เขาสร้างมาแล้วความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นในระยะเวลา12 ปีมันถูกแก้เกือบจะหมดละจนเกิดความเป็นเลิศของทั้งอาหารกับ operation เพราะฉะนั้นถ้าซื้อเข้ามาเนี่ยเราได้มาหมด เหมือนเราแค่ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างดีมาแล้วเติมน้ำไปแล้วก็รอ3นาทีแล้วก็ทานได้เลยอร่อยอ่ะทีนี้ในทางกลับกันถ้าเราต้องทำมาม่ากันมาเองเราก็ต้องไปหาแป้งสาลีต้องไปหาโรงงานผลิตเส้นเราต้องไปทำผงซอสเราต้องไป test ซึ่งแน่นอนแบรนด์เราไม่มีใครรู้จักอาจจะต้องใช้เวลาหรือเราอาจต้องใช้เงินมหาศาลแต่แน่นอนถ้าเป็นของเราเนี่ยข้อดีคือทำอะไรก็ได้พรุ่งนี้อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่อยากทาสีแดงก็ใส่สีเขียวก็ได้ตั้งชื่อนี้ไป2ปีปั๊บเปลี่ยนชื่อใหม่หรืออ่ะเปลี่ยนแล้วไม่เอารสชาตินี้มันก็ง่ายเพราะเราทำเองของเราเองนะเราจะทำอะไรก็ได้นะแต่ความเสี่ยงก็มีคือถ้าเราไม่มีจุดยืนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็คงจะยากในการครองใจคนว่าคนจะจำไม่ได้พี่ก็คิดว่าถ้าเราพร้อมมีทุนมีเงินมีคนนะฮะแล้วก็มีความรู้ความสามารถในการทำธุรกิจร้านอาหารการซื้อเข้ามาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะโตได้เร็ว
การซื้อเข้ามาเราต้องจ่ายค่าอะไรเขาบ้างครับ
ค่าที่จ่ายเนี่ยมี2ตัวนะครับคือตัวที่1ก็คือ entrance fee หรือค่าแรกเข้านะอันนี้เป็นเงินจ่ายครั้งเดียวขึ้นอยู่ที่บริษัท 50,000 100,000 200,000 300,000 นะฮะ
US
US ครับอันที่2คือเงินประกันเรียกว่า security deposit เงินนี้ได้คืนประกันอะไรประกันว่าเธอจะไม่ไปทำผิดสัญญาเขาไม่ไปแก้ของเขาไม่ไปนั่นไปนี่หรือทำไปทำมาไปเปลี่ยนของเขาใหม่ยกเลิกสัญญาเขาริบเงินประกันเลยเงินประกันนี้ก็มีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสน US นะครับก็แล้วแต่ว่าแบรนด์มีความแข็งแกร่งแค่ไหนตัวที่2ก็คือค่า royalty fee ที่เราต้องจ่ายบางแบรนด์ก็ 1.5 2.5 3.5 ของยอดขายต่อเดือนยอดขายที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะฮะยอดขาย
ของยอดขายต่อเดือน
gross เป็นรายรับของต่อเดือนนะฮะแล้วก็บางที่เนี่ยอาจจะคิดเงินค่าสอนค่า training แต่แบรนด์นี้ดีคือไม่ยิบย่อยไม่ยิบย่อยก็คือจบจ่ายครั้งเดียว
อ๋อ เราจะต้องซื้อวัตถุดิบอะไรจากเขาด้วยไหมครับ
ตัวซอสครับที่เราต้องซื้อจากเขาแล้วก็แป้งแล้วก็ตัว marination powder ซึ่งมันเป็น key ingredients เลยที่ทำให้ตัวไก่ทอดเนี่ยไม่เหมือนคนอื่น
เป็นสูตรลับของเขา
นะฮะ สูตรลับของเขาแล้วก็คุยกันแล้วนะครับว่าเวลาหนึ่งที่เรามีจำนวนสาขาที่พอเพียงกับปริมาณการผลิตขั้นต่ำจากโรงงานเราก็จะให้เขาผลิตให้ที่นี่นะโดยให้เขาเป็นคนทำซึ่งถ้ามองในแง่หนึ่งก็คือมันช่วยให้เราเติบโตได้สิ่งที่สำคัญที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้ว partnership สำคัญมาก partnership กันระหว่างเขากับเราเพราะว่ามันต้อง win ด้วยกันทั้งคู่ต้องชนะด้วยกันทั้งคู่ไม่ใช่ต่างคนต่างยืนในจุดของตัวเองซึ่งพี่มีความรู้สึกว่านอกเหนือจากคุณสมบัติเรามีเงินพร้อมมีทีมงานพร้อมใจพร้อมอยากทำการค้นหาการได้มี partnership ที่ดีกับแฟรนไชส์เซอร์ของเรานี่มันจะทำให้เรานี่ทำงานได้สบายใจ
แสดงว่าถ้าเกิดเราซื้อแฟรนไชส์ใครก็ไม่ใช่แค่ว่าเราซื้อแล้วเราจะทำอะไรก็ได้
ใช่
อย่างวันนี้เจ้าของแฟรนไชส์อย่าง puradak เนี่ยมาช่วยอะไรในการ
ครับ
set up พี่ธามบ้าง
จริงๆแล้วเขามาช่วยเขาสอนเราด้วยก่อนเปิดร้านนะฮะเราก็ไปเรียนที่นู่น2 สัปดาห์นะฮะหลังจากนั้นปั๊บเขาก็จะมาช่วยเรา set up ร้านสอนทั้งหมดเลย7วันก่อนร้านเปิดแล้วก็อีก7วันหลังร้านเปิดหลังจากนั้นเขาก็จะมาตรวจเยี่ยมร้านนะทุกๆ2เดือนทุกๆ2เดือนมาเยี่ยมนะครับอันนั้นเป็นค่าใช้จ่ายส่วนเขาได้
จากที่พี่ธามได้มีโอกาสดูแลแฟรนไชส์ทั้งเป็นระดับ global ทั้งพี่ธามเคยไปเปิดร้านที่ต่างประเทศพี่ธามเห็นข้อดีอะไรของแบรนด์เกาหลีบ้างครับในมุมการจัดการในมุมธุรกิจ
จริงๆนี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่ต้องทำธุรกิจกับคนเกาหลีก็ผิดคาดเหมือนกันนะคือมีความเป็นมืออาชีพมากถ้าเทียบกับแบรนด์ global brand ที่พี่เคยทำมาถือว่าเทียบรัศมีได้นะ
พอสู้ได้
คือสู้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ product excellence people excellence operational excellence พี่ว่าเขามีครบแล้วก็เฉียบคม รวดเร็วนะฮะแล้วก็ทีมงานของ puradak นี่ที่เกาหลีเนี่ยมีแต่คนรุ่นใหม่ CEO อายุ 45 COO อายุ 49 Director ก็อายุ 35 คือทีมงานเด็กๆ ทีมงานแบบ New Generation หมดเลย ตัวเราเองเราว่าแบบอายุ 53 CEO เขาอายุน้อยกว่าเราอีก <laughs> แล้วเรามองแล้วเขาเนาะเลยเห็นข้อแตกต่างเหมือนกันว่าบางทีการขับเคลื่อนธุรกิจที่มันแข่งขันกันอย่างเดือดเนี่ยนะฮะ inner ของ owner ก็สำคัญเช่นกันนะ ส่วนเรื่องของความรู้ know how knowledge ต่างๆ พี่ว่าเทียบได้เลยกับ global brand ซึ่งก็ไม่แปลกที่เขากำลังจะไปเปิดที่ US ที่อเมริกานะก็ทีมงานเขาแบบโอ้โหเยี่ยมมากนะฮะ
แสดงว่าการเอาแบรนด์ต่างประเทศเข้ามามันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปถ้าเราได้เรียนรู้จากเขา
พี่ว่าไม่นะคือพี่มองเสมอว่าเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะเราทำไม่ได้หมดทุกเรื่องเราต้องมองหาส่วนที่ตลาดขาดหายเหมือนกับบางทีเราพูดถึงเรื่องของทฤษฎีเราจะพูดได้เยอะแต่พอมันเข้ามาถึงเรื่องวิธีการทำจริงๆเนี่ยเวลาเราจะเอาอะไรเข้ามาขายในบ้านเราถ้ามันยังมีช่องว่างเราเห็นว่ามีโอกาสเนาะเราเอาเข้ามาได้แต่จะเป็นแบรนด์ไหนก็ได้หรือตัวพี่เองเนี่ยเอาธุรกิจอาหารไทยแบบใหม่
ผัดไทย
ผัดไทยไปขายที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยมันก็เป็นอาหารไทยแต่ถ้ามองเป็นอาหารไทยแต่ถ้ามองเรื่องวิธีการนำเสนอนี่ มันมีช่องว่างที่ไม่เหมือนคนอื่นมันก็เลยอยู่ของมันได้ขายมันได้อาจจะเราจะไปขายข้าวจี่เหมือนคนอื่นขายข้าวจี่มันก็พวกไปสู้เขายากเพราะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วไปขายเหมือนเขาสู้ยากแต่ถ้าขายก๋วยเตี๋ยวเราต้องทำก๋วยเตี๋ยวเราให้ไม่เหมือนเขาอะโอกาสได้นะฮะเหมือนกับแซนด์วิชดังๆเบอร์เกอร์เจ้าดังๆระดับโลกมีส่วนแบ่งการตลาดเป็นระดับ2ในตลาด US เข้ามาเมืองไทยอยู่ไม่ได้เพราะเหมือนกันใช่ไหมฮะอันนั้นก็เป็นกรณีศึกษาให้เราเห็นว่าถ้าจะอยู่มันต้องต่างอ่ะมันต้องสร้างความแตกต่างให้ได้ไม่งั้นคนก็คงจะแบบทำไมต้องกินเหมือนพี่ถามตัวเองว่าทำไมฉันต้องกินไก่ทอดอันนี้วะแต่พอมาดูแล้วมันก็ไม่ใช่ไก่ทอดธรรมดานะมันก็มีของเล่นมันอยู่ มีตัวที่จะเป็นจุดขายของมันเหมือนกัน
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์โดยเฉพาะคนที่อยากเอาแฟรนไชส์ต่างประเทศมาเปิดที่ไทยนะครับก็มีอะไรผมว่าเดี๋ยวเราติดตามคอนเทนต์จากพี่ธามได้อยู่เรื่อยๆ EP หน้าเราจะมาเจอกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกัน